ท่าเรือกวางโจวประเทศจีน เกิดความไม่สงบสุขในประเทศจีน ความอดอยากความแห้งแล้งทำให้ชาวบ้านต้องออกหาแหล่งที่อยู่ใหม่ เพื่อเอาชีวิตรอด ปลายทางคือ สยาม
แม่ครับ ผมสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จ
ณ สยาม
ถึงแล้วสินะ สยาม มันช่างสวยงามเหมือนคำล่ำลือ
ศตวรรษที่ 18 เป็นยุคที่ประเทศไทยเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ตั้งแต่การล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา การกอบกู้เอกราชในยุคธนบุรี และการสร้างราชอาณาจักรใหม่ในยุครัตนโกสินทร์
สยามช่างดูมีโอกาสมากมาย ท่านคิดว่าข้าควรเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไรดี
ที่นี่มีงานมากมายสำหรับผู้ขยันขันแข็ง เช่น การค้า การประมง และการก่อสร้าง เอ็งลองดูก่อนสิ
ชาวจีนจำนวนมากอพยพมาสยามเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ แม้ต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่ด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาสามารถสร้างรากฐานใหม่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยโอกาสนี้ได้ 10 ปีต่อมา
บะหมี่ร้อนๆ เร่เข้ามาจ้า เร่เข้ามา
เปาะเปี๊ยะกรอบกรอบเลยจ้า
มาชิมฟรีจ้า หมั่นโถวร้อนร้อน
ข้าชอบเส้นบะหมี่ที่เจ้าทำที่สุด
ข้าจะพยายามนำของที่ดีที่สุดมาขายให้ทุกท่านเสมอ
พ่อหนุ่ม เอ็งลองนำเครื่องเทศใหม่ๆนี้มาขายสิ ข้าคิดว่าชาวสยามจะชอบ
ขอบคุณที่ช่วยชี้แนะนะเถ้าแก่
ด้วยความมานะและการปรับตัว ชาวจีนตั้งตัวในสยามได้อย่างมั่นคง พวกเขามีบทบาทสำคัญในกิจการต่างๆ วัฒนธรรมจีน มีการทำอาหาร การจัดตลาดถูกนำมาเผยแพร่ในสยาม ตลาดสำเพ็งกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญที่ไม่เพียงแต่เป็นที่ทำมาหากิน แต่ยังเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม โดยเฉพาะอาหารจีน เช่น บะหมี่เกี๊ยว และติ่มซำ ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวสยามในเวลาต่อมา ในยุคที่สยามเริ่มเปิดประเทศและปฏิรูปเศรษฐกิจ ชาวจีนมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยสร้างธุรกิจขนาดใหญ่และเครือข่ายการค้าที่แข็งแกร่ง ทำให้ราชสำนักไทยส่งตัวแทนมาเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
เถ้าแก่ กิจการของท่านใหญ่โตมาก พวกเราขอขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจของสยาม
พวกเราเพียงแต่ทำงานหนักและรักษาความซื่อสัตย์ ข้าวไทยคือขุมทรัพย์ของเรา เราต้องทำให้มันไปไกลกว่าที่เคย รักษาคุณภาพและสร้างความเชื่อมั่นในตลาด
เถ้าแก่ ข้าชื่นชมในความพยายามของท่านจริง ๆ
พ.ศ. 2567
ตรุษจีนปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปู่ทวดคงภูมิใจที่เห็นพวกเราได้เติบโตและยังรักษาประเพณีจีนไว้ เราต้องไม่ลืมรากเหง้าของเรา แต่ก็ต้องเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสังคมไทย พวกเรายินดีที่วัฒนธรรมจีนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทยไปแล้ว
พ่อครับ ผมอยากสืบทอดกิจการและสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองวัฒนธรรมนี้ต่อไปครับ
ได้สิลูก
ลูกหลานชาวจีนในไทยไม่เพียงประสบความสำเร็จในธุรกิจ แต่ยังช่วยรักษาและเผยแพร่วัฒนธรรมจีนผ่านเทศกาลและกิจกรรมต่างๆ วัฒนธรรมเหล่านี้ได้หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยอย่างสมบูรณ์และตลอดไป